จากการ reload เมื่อกี้นะฮะ ผมเผลอทิ้งแม็ก M4A1 แรงไปหน่อยนะฮะ แรงไปจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแบบว่าซ่อมที่หลังฮะ ปั้นอีพ็อกซี่เติมเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวขัดงานใหม่ก่อน พอดีว่าแบบไม่ชอบเทปใสแบบนี้ด้วย ครับ คลิปเมื่อครู่ก็เป็นการ reload ที่แบบว่าเร็วสุดๆของผมแล้ว ตัว AK อาจจะมามีติดขัดบ้าง เพราะว่าแม็กมีแค่อันเดียวนะฮะ ส่วนก๊อก 17 ก็ไม่มีอะไรฮะ ปกติ เราได้สูญเสียนะฮะ แมกกาซีน M4A1 ไปแล้ว 1 อันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ